อืมเรียบร้อยขอบคุณค่ะ เอานี่ทิพย์เธอก็ใช้อาพิเจลเหมือนกันเหรอ
อืมแน่สิเจ๊นี่เขาเจ้าของเดียวกันกับฟูจิครีมหอยทากเลยนะ
อืม
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเธอบอกจะเอาการ์ดแต่งงานมาแจกไงลืมเหรอยะ
เฮ้ยเออตายแล้วลืมสนิทเลยอ่ะนี่เอาอย่างงี้มีเบอร์แฟกไหม
เบอร์แฟก
เออ
เออเออเออ
ฉฉันยังใช้แฟกอยู่มีปะล่ะ
มีที่บ้านฉันก็มี
เดี๋ยวเอาเลขแฟกให้ฉันเดี๋ยวฉันแฟกการ์ดไปให้
งั้นก็เอาเบอร์แฟกเธอมาให้ฉันด้วย
อ้าวแล้วแกจะเอาเบอร์แฟกฉันไปทำไม
เพราะว่าวันงานแต่งเธอฉันไม่มีเวลาเอาการ์ดไปให้ที่งานหรอกเดี๋ยวฉันแฟกเงินไปให้เธอใส่ซองเองละกัน
ขอบใจนะใส่เยอะๆอีบ้า แฟกให้กันได้ที่ไหนเล่า
อุ้ยเกือบจะเคลิ้มแล้วใช่นะโอ้นี่ว่าแต่ว่าที่เจ้าบ่าวเจ๊เป็นไงมั่งนี่ยังชอบไปหึงเขาอยู่ปะเนี่ย
อืม ก็หึงเหมือนเดิมมาแหละไม่หึงได้ไงล่ะตกตอนกลางคืนนะยังละเมอชื่อคนอื่นอยู่เลย
โอ้ยคิดมากเขาว่าแค่ละเมอหรือเปล่าไม่ใช่เรื่องจริงซะหน่อย
จะให้คิดมากได้ไงชื่อที่มันละเมอนะ
ไม่อะ
สมศักดิ์อย่าอ๋อสมศักดิ์ผมยอมแล้ว
อุ้ยนี่เป็นแบบนี้เธอยังจะแต่งงานกับเขาอีกเหรอ
แต่งแต่
แต่งกับใคร
สมศักดิ์ไง
เฮ้ย
ฉันเป็นคนชอบชายเหนือชายเว้ย
เหรอ
เหรอ แอ ดีมีสมชายมาเพิ่มแน่